โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรา อยู่กันที่เว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีทุกคนกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมก็ สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นั่นเองนะครับสามารถกดเข้าเว็บได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับก็เข้าไปที่เติมโค้ดนะครับทุกคน โอเคนะผมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะซูมให้ดูนะครับ โอเคนะผม ก็ตรงนี้ก็ทุกคนกรอกโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็รหัสโค้ดคนนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเป็นVIP MDS 9นะครับ ก็กรอกตามนี้เราก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับทุกคน นี่นะผมและโค้ดสำเร็จนะครับผมได้มา6 บาทเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันบัญชีนะครับผมตรงนี้เลย นี่แล้วผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนก็ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่ทันนะผมสามารถรอติดตามคลิปหน้าได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเว็บด้วยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันที่อย่างแรกเป็นบริการแล้วกันนะครับ โอเคนะผมสำหรับบริการนะผมก็คือ ID นั่นเองนะครับใครที่สนใจ ID นะผมสามารถเลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้เลยเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับทุกคน นี่เลยนะผมก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมสำหรับ ID นะครับทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ นี่เดี๋ยวผมจะมาจัดนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่จัด ID นะผมแนะนำให้ดูราคาตรงนี้นะครับทุกคนก็แต่ละ ID ราคาไม่เท่ากันนะผมอย่างที่เห็นกันเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับบริการนะครับทุกคนก็ใครสนใจสามารถมาสุ่มมาซื้อกันดูได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เกมสุ่มนะครับ โอเคก็เป็นเกมสุ่มเพชร Free Fire นะครับทุกคนก็ราคาอยู่ที่39เครดิตนะครับทุกคนก็ได้เพชรสูงสุด690เลยนะครับทุกคนก็รองลงมาเรื่อยๆแล้วก็มีเกิน1ช่องนะครับผมใครที่เป็นสายสุ่มเพชรก็ลองจัดดูได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ การเติมเงินนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับตรงนี้ก็เป็นที่เติมเงินนั่นเองนะครับผมโดยการนำลิงก์ของซองอั่งเปาหรือว่าซองของขวัญมาวางนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับผม ส่วนข้างล่างเป็นคลิปวิดีโอสำหรับ สอนเติมเงินนะครับ ทุกคนก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับ ทุกคน โอเคนะครับผมประมาณนี้ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกคนก็สำหรับโค้ดอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ